อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับเทศกาลฤดูร้อนนะครับอยู่กับจอห์นสันนะครับหัวหน้าหน่วยนักดับเพลิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจอห์นสันเนี่ยกับ map เนี้ย มันจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับมันจะสนุกมากแค่ไหนนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเป็นไซคอบก็สนุกอยู่นะครับเป็นจอห์นสันนะครับสิ่งที่คิดได้อย่างหนึ่งก็คือ car bomb ครับเราจะเก็บอ่าแก้วมังกรนะครับแล้วขับรถชนมันเลยครับไปะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันครับ มีใครอยู่บ้างไม่รู้กดชวนก่อน อ่ะ หลุดเข้ามาหนึ่งไอเต้ยไอเต้ย ปะ กดเริ่มเลยครับ รอบนี้เป็นรอบของพี่จอห์นสันนะครับจอห์นสัน <laughs> เออ ก็น่าสนุกดีนะถ้าเก็บระเบิดแล้วก็ขับรถนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสับปะรดเนี่ยรถ cooldown รัวๆคงขับรถได้บ่อยๆด้วยนะครับ แต่จอห์นสันมันถึกอะ่ะเก็บแก้วมังกรได้ก็น่าจะระเบิดยากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็รู้กัน ร้อยสามคนนะครับอีกสองคนนะครับ เฮ้ยทำไมกดช้ากันจังวะ เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ อ่ะจับคู่ใหม่เลยสบายใจไป อ่ะจับคู่ได้แล้วนะครับ จอห์นสันมัสแตงอยู่ไหนวะ เฮ้ยจอห์นสันน่าอยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่มาไม่นานนี้ เจอละ เราจะไปพีชีพนะครับเราใช้ปิดชีพด้วยนะครับ ฝั่งเรานะครับมีจอห์นสันมีโรเจอร์มีคารีนะครับมีคากุระนะครับจูล่งนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเบนนะครับโรเจอร์ชูรูบี้แล้วก็คินนะครับ
Welcome to the summer party!
มาแล้วพี่จอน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 
Till the
วิ่งวิ่งวิ่ง
smash them!
จอนยุนครับ
All troops deployed!
ไอยุนรอกูด้วยยุนโอ้ยยุนมึงจะวิ่งไวไปไหนปะยุนเราไปกวนตีนหลังบ้านเขากันดีกว่าปะยุนยุนมานี่ยุน ยุนยุนตรงนี้มีคนยุนยุนคินแม่งอยู่นี่วะยุน นี่เนี่ย ปิดชีพแม่งเนี่ยไอ้คินกูเก็บด้วยดิไอ้เพื่อนกันดิ เพื่อนกันดิ เออยืนด้วยกันดิเออยืนดิ เราเป็นพวกเดียวกัน เราไม่ตีกันดิคินกูไปแล้วพวกมึงไม่รักกูไปแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่นะ <laughs> คินแม่งนิสัยไม่ดีว่ะ อะไรวะ ขอแบ่งนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะ ใช่สิ มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ไอ้คิน เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้วิ่งแห่โค้งไปหามึงก่อนเลยคิน มึงอยู่ตรงนี้กูเห็น มึงไปไหนมึงไปไหนเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้นี่มึงเจอยุนเจ้างัดนี่เนี่ยยิงหน้าไม่ง่าย มีกล้วยเหรอมีกล้วยเหรอ มีกล้วยแล้วเปรี้ยวเหรอมานี่ มานี่เออกูให้มึงสองเลยตอนเนี้ย กูจะตบคินคินมานี่ คินมานี่มานี่ มานี่กูมีคารีมาช่วยแล้วมึงมา นี่มา นี่ มาดิ โอ้โหไม่ถึง โอ้โดนโรเจอร์หน่อยเดียวเอง มึงเจอคาร์บอมกูแน่ จริงๆควรเก็บเลเวลสี่ก่อนแล้วเนี่ย warp ก่อนดีกว่าครับ warp ก่อน warp ก่อนมาเอาเลเวลก่อนเราจะได้ขับรถชนนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุบครับ มีผลไม้กินไหมเนี่ยเออมีสับปะรดนี่แหละ ไว้ดี ได้สับปะรดมาแล้วนะครับ ตีเข้าไปยิงเข้าไปตีเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อะไรเล่าอะไรเล่าเอาสตันหัวชาออกมาเลย เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเอามาแลกกันมามามาทุบอยู่มาเบนมา ถังมึงเยอะเบนเบนถังมึงเยอะมาดิมามึงจะหนีกูไปไหนล่ะโถไม่แน่จริงนี่หว่า มึงมึงพลาดแล้วมึงคิดจะหนีคนอย่างกูเนี่ย ไอ้คินมึงตาย เมื่อกี้มึง กูคุยกับมึงดีๆมึงหนีกูทำไมคิน <laughs> ไม่เงย ศูนย์สามแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราเป็นหน่วยพีชีพอยู่แล้วครับรอบนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน บูพาวเวอร์ วาบลงตรงกลางนะครับ
Your team destroyed a turret.
มาเบนมาอีกแล้วเบน อะไรแล้วเบนกูมีคารีนะเว้ยเบนมาดิ <laughs> เอออย่าไปกลัวเลย ยิง
Shut down.
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ ไอเตอร์มาเล่นตัวอะไรพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อเตอร์เล่นโรเจอร์นะครับ มัวแต่มันกับจอห์นสัน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยวเราหาไอ้นี่ก่อนนะครับ มีปะวะที่บ้านเฮ้ยมีมีกลับเลยกลับเลย
An enemy has been slain.
เราเจอของอยากได้แล้วต้องกลับครับ นี่ครับแก้วมังกรครับองุ่นนะครับแคนตาลูปเก็บไม่ให้หมดอ่ะตรงเนี้ย สามแล้วเอา ไอ้คินไอ้คิน โจทย์โจทย์ เราเห็นโจทย์ โจทย์เราแม่งเหิมเกิม เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโรเจอร์ก็ได้วะมาโรเจอร์มาโรเจอร์นี่ไงคินเจอแล้วกูเจอคินแล้ว กูเจอคินแล้วมึงวิ่งหนีกูทำไมคิน <laughs> คินมึงวิ่งหนีกูทำไมล่ะโธ่ลูบี้ก็ได้มาลูบี้เรารักกันเราต้องตายไปด้วยกัน <laughs> ลูบี้มันกระโดดหนีอ่ะ ทำไมคนพวกนี้มันรู้มากจังวะ
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
เกิดใหม่แล้วนะครับ ดีนะว่ามันเกิดไวเนี่ย อะไรวะจะเป็นคาร์บอมฆ่าใครไม่ได้เลยน่าสงสารกันนะโรเจอร์มันถ่ายด้านบนแล้วเราได้กล้วยนะครับเอาโรเจอร์แม่งลาโลกไปแล้ว เก็บพริกก่อนครับอยากเผ็ด
An ally has slain the
มาเป็นรถยักษ์ก่อนดีกว่า โอ้โหดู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 ฤทธิ์ของพริกจอห์นสันแม่งดีด
Initiate retreat.
มาแล้วมึงเจอรถยักษ์กูแน่ ซุปเปอร์คาร์ออฟโรด แหกโค้งเข้าไปโอ้ ยนิดเดียวเองโธ่ มาเด้มารู้จักซุปเปอร์คาร์ไหมตีป้อมตีป้อมแม่งไม่สนแทงด้วยทีตีตีเข้าไปเลยทุบเข้าไปทุบทุบถอยแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว วิ่งลงด้านล่างก่อนครับเห็นผลไม้ครับไปเก็บผลไม้ก่อน แม่ของอยากได้เลยครับ เพิ่มเลือดนะครับ
An enemy has been slain.
แล้วเพิ่มโคตรเยอะอ่ะหมาพลิกมาอีกแล้วพลิกมาอีกแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่าไปหาแก้วมังกร น่าจะมาแล้ว มีคากุระอยู่ก่อนด้วย สับปะรดสับปะรด เก็บหมดอะ โลภ ตรงกลางนะครับตรงกลางเหมือนมีศึกครับคินครับเราเจอคินอีกแล้วครับคิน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 มึงไปไหนคิน คินมึงไปไหน อะไรเล่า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 นี่นะโอ้โหขอสักตัวก็ไม่ได้ มีรถคูดาวอยู่อ่ะมีรถคูดาวอยู่อ่ะคินนี่มึงจะไปไหนมันพุ่งหนีไว้คินมันพุ่งหนีไว้รู้มากว่ะ <laughs> นี่นะ อุ้ยโรเจอร์มา ไม่มีโรเจอร์ ไม่ไหวว่ะ <laughs> ศูนย์ห้าแล้ว
Enemy quadra kill.
โอ้บ้าคลั่งเลยค่าสี่โรเจอร์เรายังฟาร์มอยู่ไอ้เต้ยช่วยกูก่อน แตงโมพริก พริกพริกพริก
Our turret has been destroyed.
เราจะขับรถไปช่วยเต้ยก่อนครับ เราเป็นรถกู้โลกครับไปแล้วโรเจอร์โร เจอร์
Our turret is under attack.
โอ้โหย อะไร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 เจอมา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 ดิมามา แน่จริงมาหนีกูทำไมล่ะหนีกูทำไมอะหมาหนีรถไม่ถูกแม่งวิ่งดิ
Our turret has been destroyed.
อย่างฮา ยังวิ่งหัวสายเลย มีพริกไว้มาทุบทุบทุบตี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 
An enemy has been slain.
ทำไมเราไม่ได้วะเราถูกถีบออกมาจากวงโคจรอย่างเงี้ยน่ะ ยุนเจ้าบวกแล้วมาตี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 อะไรโรเจอร์อะไรโรเจอร์อู้โรเจอร์แม่งโหดว่ะ โรเจอร์โรเจอร์อย่าฆ่ากู
Enemy double kill.
ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยเราเห็นเป้าหมายแล้วเราเห็น mission เราด้านบนแล้ว แม่งฆ่าใครไม่ได้ขับรถตีป้อมแม่งเลย นี่ดีกว่าแตงโมครับเก็บแตงโมก่อนแตงโมเราจะได้ตัวใหญ่ครับเวลาเราตีป้อมจะได้แรงๆครับ ไป โรเจอร์มึงหลบไปกูไม่ชนมึงหรอกโรเจอร์ อ๋อมึงยุ่งวุ่นวายขวางทางโรเจอร์ขวางเหรอขวางเหรอมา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 คิดว่ามึงเก๋าเหรอมาดิคินคินไปไหนคินพี่ยุนตามตูดอยู่คินนี่นะ ได้แล้ว double kill นะครับ โธ่ ดูพี่จอนวิ่งซะด้วย
Our turret has been destroyed.
ตีครับตีเข้าไปครับโอ้พลิกหมดแล้ว ดันก่อนดันก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปทำภารกิจเราด้านบนนะครับ mission in ป้อมนะครับมาละหนึ่งละ ป้อมมึงแหกแน่ป้อมมึงแหกแน่กูไปแล้ว กูเจอเป้าหมายแล้ว ปุ้มตีครับไปแล้วครับ <laughs> กูตีแล้วกูหนีด้วย
An enemy has been slain.
เอาคินเจอคารีกดล่วงมาแล้ว อะไรรูบี้มาเทรูบี้มาทุบนะเอา โอ้ยตีน ขับรถหนีก่อนแบบหนังอะแบบในหนังโอ้ขับรถหนีผู้ร้ายโว้ โธ่ ไม่ได้แดกกูหรอก เป็นแค่หมาจะมาวิ่งไล่รถ บ้าไปแล้ว นี่เป็นรถที่พัฒนาพัฒนาจากองค์การนาซานะครับเป็นรถที่สามารถล่องหนได้นะครับรถ stealth ครับแล้วก็ทุบโรเจอร์หวดเข้าไปดีมึงเก๋าถ้าเกิดไอ้หมาเนี่ย คิน โว้ <laughs> คินแม่งตกใจ ล่องหนก่อนล่องหนก่อน เราไปทำ mission เราดีกว่าเรากวนตีน ตีป้อมแล้วก็วิ่งหนีชิบหายแล้วโรเจอร์มาอีกแล้วไอ้หมาทำไมมึงต้องวิ่งมาใส่กูด้วยล่ะ เราไปทำ mission ด้านล่างดีกว่าครับ เดี๋ยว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  หาผลไม้กินรอบๆบ้านก่อน ปะ นี่มัน map Summer Party นะครับภารกิจของเราคือการขับรถชมวิวนะครับ โอ้ยติดต่อโอ้ยแหกโค้งหลบมาได้เว้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนิดเดียวเอง ไม่ไรครับเรามาเคลียร์ creep ครับ <laughs> เรามาเคลียร์ creep ครับแถครับ mission in ป้อม เฮ้ยจริงๆเราต้องไปตีป้อมเขาไม่ใช่เหรอวะ ขับรถกลับบ้านครับเรามาเที่ยวทะเลเสร็จแล้วเราต้องกลับบ้านด้วยครับ ไปต่อแล้วเว้ย ไปครับไปแล้วครับบูนเอาติดชิบหายแล้วโรเจอร์แม่งวิ่งโกยมาใส่เลยโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ไม่โรเจอร์ ไอหมานี่ <laughs> หลบเข้าป่าก่อน
Team destroyed a turret.
อาหากูไม่เจอสิเร็วจัดเอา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  ไอหมาโง่ กลับบ้านแล้ว มัวแต่วิ่งไล่กูป้อมแตกไหมละมึง
Shut down.
กลับบ้านก่อนครับเอาทำไมมันอยู่ๆมันหยุดกลับ เราไปกดอะไรวะ
Enemy has been slain.
โอ้เรายังไม่ได้ทำภารกิจคาวบอมเลย เก็บสับปะรดก่อนครับ เก็บนี่เก็บนี่เก็บนี่เฮ้ยบ้านเขาจะแตกแล้วไปแล้ว
Turret is under
โธ่ Victory นะครับ เนี่ยครับบางทีแพ้มันก็สนุกได้นะครับดูดิตายย่อยยับเอาไม่ใช่แพ้ในชนะนะครับแต่ว่าตายย่อยยับเหลือเกินนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ